หลังสุดท้ายของโครงการอีกแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ Asset Time by Asset Story สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกจะพาไปชมบ้านสไตล์มินิมอล MUJI ทำเลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังสุดท้ายของโครงการแล้วค่ะ ใกล้จะปิดโครงการแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์นี้ราคาไม่แพงแล้วก็พร้อมเฟอร์ แนะนำเป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ พื้นที่ดินหลังของบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่ ห้าสิบหกจุดสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรค่ะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะ ลดจาก สองล้านห้าแสนหกหมื่น บาท เหลือเพียง สองล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะ เรายังรวมเฟอร์ให้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าบ้านที่นกมาพามาดูวันนี้นะคะ จะเป็นบ้านเปล่าอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนกจะบอกรายการไว้ทีหลังนะคะว่ารวมเฟอร์อะไรให้บ้าง location ของบ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากตลาดน้ำโท้งเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นค่ะ ห่างจากกาดฝรั่งเพียงแค่ สิบ นาที ห่างจากตลาดสดเทศบาลหางดงนะคะ เพียงแค่ สิบสอง นาทีค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลหางดงเพียงแค่ สิบสี่ นาทีนะคะ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอหางดงเพียงแค่ สิบห้า นาทีค่ะ สามารถเดินทางเข้าเมืองได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสารภีนะคะ เส้นถวายหรือว่าจะเป็นทางหางดงนะคะ เส้นหางดงเชียงใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ นอกจากประตูใหญ่ตรงนี้นะคะ เรายังมีประตูเล็กตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เราสามารถเปิดแบบนี้เข้ามาได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ทางด้านขวามือของนกนะคะ จะเป็นที่สำหรับไว้ทิ้งขยะนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถทิ้งขยะจากภายในบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ทางด้านนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เหลือพื้นที่ข้างๆบ้านไว้ให้เยอะมากค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะจัดสวนหรือว่าวางโต๊ะหินอ่อนนะคะ ไว้สำหรับปาร์ตี้เล็กๆ หรือว่านั่งนั่งเล่นตรงนี้ตอนเย็นก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเข้าไปทางด้านในตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ยังเหลืออีกเยอะมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เหลือพื้นที่รอบบ้านให้แบบเยอะจริงๆค่ะ สามารถจัดสวนแล้วก็มองออกมาจากทางด้านหน้าต่างก็ได้เช่นกันค่ะ โรงจอดรถนะคะ สามารถจอดได้สองคันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในบ้านค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามัน curve สวยมากๆเลยค่ะ จากทางด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบ นับได้ว่าเป็นกิมมิคของบ้านหลังนี้เลย ซึ่งแบบดูแล้วแบบสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ บ้านหลังนี้ใช้กระจกเก็บเสียงนะคะ ถ้าเราเอ่อพูดจากทางด้านในอะค่ะ ก็จะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ตรงนี้เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาทางด้านในนะคะ บ้านหลังนี้ใช้ฝ้าหลุมนะคะ ก็จะออกแนวที่สวยสะดุดตามากๆค่ะ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น มุมนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเราติดตั้ง ตรงนี้เราสามารถวาง ทีวี ติดตั้งทีวีไว้ได้ค่ะ หรือว่าจะวางโต๊ะวางทีวีก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถวางชุด โซฟาไว้รับรองแขกก็ได้ค่ะ ส่วนส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นครัวนะคะ ก็จริงๆครัวจะไม่มีประตูนะคะ ซึ่งเราสามารถทำกั้นได้ทีหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานให้ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะวางเตาแก๊สตรงนี้ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะวางตู้เย็นตรงนี้วางโต๊ะเพิ่มเติมตรงนี้ได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็นโซนซักล้างค่ะ ซึ่งเราสามารถวางเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เรายังสามารถตากผ้าตรงนี้ได้ด้วย แน่นอนค่ะว่าพื้นที่ด้านซ้ายมือของนกก็ยังมีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะมากเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้องนอนค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีให้มากถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูห้องนอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องนอนแรกนะคะ เราจะเจอกับห้องน้ำห้องน้ำรวมนะคะ เป็นห้องน้ำแรกตรงนี้เป็นทั้งห้องน้ำรับแขกแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำค่ะ ก็มีสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กตรงนี้ก็จะอยู่ ติดทางโซนด้านหลังบ้านนะคะ ก็สามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุต หรือว่า ห้า ฟุตก็ยังได้อยู่นะคะ มีหน้าต่างให้สองบานแบบนี้เลยก็จะติดกับทางหลังบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ติดกันตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะก็จะอยู่ ตรงกลางบ้านนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ยังสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้เช่นกันค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master กันก่อนเลยนะคะ ห้องนอน master นะคะ ตรงนี้ก็ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ ทางด้านนี้เลย ตรงนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะใหญ่มากซึ่งสามารถวางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตก็วางได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ระเบียงด้านข้างนะคะ ไว้สำหรับมองวิวหน้าบ้าน ซึ่งเราก็สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะวางเบาะไว้นั่งเล่นนอนเล่นชมวิวตรงนี้ก็ทำได้เช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แถมเฟอร์ให้ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ทั้งชุดโซฟา เตียงนอน เอ่อ ชุดครัวนะคะ ก็เราแถมให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับใครนะคะที่สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับบ้านสไตล์มินิมอล MUJI หลังสุดท้ายของโครงการหลังนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อนกได้ทุกช่องทางที่ขึ้นทางหน้าจอนี้เลยนะคะ และโอกาสหน้านะคะ นกจะพาไปรับชมบ้านสวยๆดีๆ ราคาดีที่ไหนนะคะ ต้องอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ Asset Time by Asset Story ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ